วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าแอปพลิเคชัน LINE ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยจะช่วยให้การนัดหมายแพทย์ผ่านหมอพร้อมกลายเป็นเรื่องง่ายๆ แค่ปลายนิ้วได้ยังไง เปิด LINE หมอพร้อมขึ้นมา
แล้วก็หาเมนูนัดหมายออนไลน์
พอกดเข้าไปปุ๊บ ก็แค่ใส่ PIN ส่วนตัวของเราเพื่อเข้าสู่ระบบ
จุดที่น่าสนใจคือการเลือกโรงพยาบาลนี่แหละครับ
ถ้าเป็นโรงพยาบาลที่เราเคยไปหาอยู่แล้ว ชื่อโรงพยาบาลจะโผล่ขึ้นมาให้เห็นเลยครับ แค่กดปุ่มนัดหมายข้างๆ ชื่อได้ทันที ถ้าเป็นการนัดโรงพยาบาลใหม่ที่ไม่เคยไปมาก่อน ก็ให้กดที่ปุ่มนัดหมายออนไลน์ที่อยู่ด้านล่างสุด เพื่อเริ่มเลือกทุกอย่างด้วยตัวเองครับ
อย่างแรกเลย ระบบก็จะให้เราใส่ข้อมูลพื้นฐานก่อนนิดนึง เริ่มจากเลือกจังหวัดก่อนเลย จากนั้นก็เลือกโรงพยาบาลที่เราสะดวก แล้วก็เลือกแผนกที่ตรงกับอาการของเราครับ เลือกคุณหมอที่อยากจะเจอ แล้วก็ระบุช่วงเวลาที่ต้องการเข้าไปได้เลย ระบบก็จะให้เรากรอกอาการเบื้องต้นสักเล็กน้อยนะครับ ทีนี้พอเราจองเสร็จแล้วเนี่ยแอปก็จะมีตัวเลือกให้นะครับว่าเราอยากจะยืนยันนัดแบบไหน แบบแรกคือ telemedicine หรือการปรึกษาคุณหมอทางไกลผ่านวิดีโอคอลไม่ต้องไปโรงพยาบาล กับแบบที่ 2 ก็คือยืนยันนัดเพื่อไปเจอคุณหมอที่โรงพยาบาลตามปกติครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดอีกทีหนึ่งให้ชัวร์ จากนั้นก็กดปุ่มนัดหมายออนไลน์เพื่อยืนยันได้เลย ถ้าเห็นหน้าจอยืนยันพร้อมกับข้อความว่า จองคิวหาหมอเรียบร้อยแบบนี้แล้วก็ นัดของเรา confirm แล้ว สรุปง่ายๆเลยก็คือ 1. เลือกประเภทโรงพยาบาล 2. กดนัดหมาย 3. กรอกข้อมูล และ 4. กดยืนยัน ไม่ว่าจะเป็นเคสไหน สะดวกเหมือนกันหมดเลยครับ ถ้าจะเลื่อนนัดเนี่ยต้องทำล่วงหน้าอย่างน้อย 1 วันก่อนวันนัดจริงนะครับ เข้าไปที่เมนู นัดครั้งต่อไป กดที่ปุ่ม เลื่อนนัดหมายออนไลน์ครับ เข้าไปเลือกวันแล้วก็เวลาใหม่ที่เราสะดวกได้เลย การเลื่อนนัดของเราสำเร็จเรียบร้อยแล้วครับผม
ถ้าตัดสินใจว่าไม่ไปแล้ว ยกเลิกเลย
ในหน้านัดครั้งต่อไปก็จะมีตัวเลือกให้ยกเลิกการนัดหมายด้วยค่ะ เรากดเพื่อยกเลิกนัดนั้นได้เลย
สรุปง่ายๆเลยก็คือหมอพร้อมเนี่ยทำให้เราสะดวกสบายขึ้นเยอะมากๆ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ สวัสดีครับ